ดีค่ะ มาอาทิตย์หน้า
5 5 4 3 2ครับ
นี่ก็เป็นบ้านสวนทนาย
ค่ะที่เราจะมาพักที่นี่
นะครับที่เราจะพักเขาเรียกว่าติดแม่น้ำแม่กลองอำเภออัมพวาครับอากาศดีมากครับอาจารย์
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ
บรรยากาศดีมากค่ะ
พอเสร็จตรงนี้เราทำพิธีกรรมอะไรเสร็จตรงนี้เราจะไป
แล้วก็ ทำพิธีกรรมที่นี่
ครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปทำกันในเรือ
ครับก็คือไปลอยกรรม
นะคะ ค่ะ
แล้วก็ขอพร
ลอยกรรมก็ไปทางแม่น้ำเลย
อ๋อครับก็คือจะล่องแม่น้ำคือเป็นเรือลำใหญ่ที่จะล่องแม่น้ำไปก็คือว่าไฮไลท์ของเราคืออยู่คืนนี้
ค่ะเป็นลำใหญ่ใช่ ค่ะก็เป็นเรืออย่างเงี้ยค่ะเรือท้องแบนอย่างนี้นะ
ครับผม ก็คือไฮไลท์คือว่าทุกคนจะลงเรือ
ค่ะเพราะว่าอาจารย์มาอย่างเงี้ยจะเชิงอนุรักษ์นิดนึงจะไม่ใช่เรือหางยาวนะอนุรักษ์หิ่งห้อยไว้เราจะไปดูหิ่งห้อยกันก่อนแล้วก็
ครับผม ครับผม ครับ แล้วครับ
ขากลับเราก็จะลอยกรรมแล้วก็ขอพรสวรรค์
ครับ ก็คือลอย กลางแม่น้ำแม่กลองนะครับก็คือลอยกรรมลอยใส่กระทงแล้วก็ลอยทุกไปเสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าไงครับ
ค่ะ ใช้กะลา
อ๋อใช้กะลาเหรออาจารย์โอ้
ใช้กะลา ค่ะ
นะครับใช้กะลา
เป็นพิธีดั้งเดิม
ครับผมเสร็จแล้วก็ลอยเสร็จแล้วเราก็มีการเขียนขอพรสวรรค์
นะคะ ค่ะแกะ ใช่
จากโคมเพื่อจะลอยขึ้นไป
ค่ะ ขอพร
อ๋อหาชีวิตใหม่โอ้ยนะครับผม
เทวดา ค่ะ แล้วก็รับพรวันรุ่งขึ้นแล้วก็รับพรมีปล่อยปลาด้วย
ครับผม
นะคะปล่อยปลานี่ 9,999 ค่ะ
999 ตัวโอ้ยนะฮะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับผม ได้
5 4 3 2ครับ
เมื่อกี้นี่เป็น
ที่พัก
ที่พักสวยมากติดแม่น้ำผมถามนิดนึงว่าจะเป็นต้องมาแก้กรรมที่ท่าน้ำหรือทะเลแม่กลองครับอาจารย์เพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ แม่น้ำแม่กลองนะเรียกว่าเป็นแม่น้ำสองน้ำนะคะมีทั้งน้ำเค็มบ้างแล้วก็น้ำจืด
อืม ครับครับ
แล้วจากโบราณเนี่ย
อืมอืม
บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยสมัยตอนพระเจ้าตาก
ครับครับ
นะคะ จะรบกับพม่าเนี่ยที่จะกู้
โอ้เห็นภาพ เอกราช
เอกราชเนี่ย
ครับครับ
ใช้ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ ไม่ว่าจะปลุกเสกของขลัง
อืม
นะคะ หรือว่าตะกรุดลงเลขยันรักษาคนเดี๋ยวจะเห็นว่าเราจะพาไปแต่ละวัดเนี่ย
ครับครับ
จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวัตถุมงคล
ครับครับผม
เกี่ยวกับสมัยนั้นเยอะมาก
ตอนนี้พอปุ๊บเนี่ยอาจารย์กำลังจะเพิ่งพาขึ้นมาที่วัดจันทร์เจริญสุขเพราะอะไรครับอาจารย์
วัดจันทร์เจริญสุขค่ะ เพราะว่าหนึ่ง
มีเกจิดังหรือว่าอะไรหรือว่าอะไร
หลวงพ่อสายนะคะ
ครับ ครับ
ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยมรณะมานานแล้ว
โอ้ครับผม
นะ
ครับ
แล้ววัดนี้เป็นวัดโบราณไม้เนี่ยจะเป็นไม้สักทองทั้งหมด
อ๋อ อุ้ยสักทอง
ที่กุฏิค่ะ
ครับครับผม
นะคะแล้วชื่อเขาเป็นมงคล
โอ้
ที่สำคัญที่นี่มีแม่ตะเคียน
จันทร์เจริญสุข โอ้ยถ้าเผื่อคนไทยนะ
ใครมาขอโชคลาภใช
คนไทยนี่พูดถึงแม่ตะเคียนนี่นะ
่
แหมนิดนึงสะดุดนิดนึงนะ
นะ ค่ะ
ถอยถอยถอย
นิดนึง เล่นมุกไปเยอะไง
พอบอกแม่ตะเคียนถอยแล้ว
สะดุดเลย โอเค
ค่ะ
พูดถึงแม่ตะเคียนกันได้นะข้าวที่
ทำงานคนเดียวคิดคนเดียวเว้ย 5 4 3 2
พูดถึงต้นตะเคียนนี่คนไทยนี่ไม่ได้เลย
ค่ะ ใช่นะคะ
เรื่องโชค หวยแล้วก็
ก็คราวที่แล้วเข้ามากันเนี่ยเขาก็ได้กันไปเยอะนะ
ครับ ครับครับ
ค่ะมาขอพรท่านนะคะ
ครับผม
ก็เห็นบางคนเอาเสื้อผ้าอะไรมาถวาย
อ๋อ
สวยงาม
อยากเห็นหลวง
5 4 3 2
แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นคือบอกว่าหลวงพ่อที่บอกว่าท่านมรณะมาแล้วนี่
ค่ะหลวงพ่อสาย
ครับผมนี่นานแล้วใช่ไหมแต่ว่าร่างกายนี่ไม่
ค่ะ นานแล้วค่ะแต่ว่าไม่เน่าเปื่อยนะคะอยู่ในโลงแก้วอยู่ข้างบน
โอ้ย ครับ
แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุด้วย
เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ค่ะ เดินทางนี้ด้วยค่ะ
สวยมากนี่คือที่อาจารย์บอกว่าเป็นไม้สักทอง
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะดูทั้งเพดานทั้งอะไรทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ สวยมากนานๆได้เห็นทีเนาะ
ค่ะ ที่นี่จะเป็น เขาเรียกว่า ท่านอยู่ข้างบนอันนี้ของจริงอยู่ข้างบน ใช่ไหม
คนลุกไม่เคยมา อ๋อท่านอยู่ข้างบนนะครับเป็นหนึ่ง
แต่งงว่าตะเกียงเราหายไปไหนวะตะเกียงเรามาถวายที่เนี่ย
ครับก็อย่างที่เห็นนี่คือปกติไปที่อื่นก็จะไม่เห็นนี่คือแบบเป็นโรงแก้ว
ค่ะอันนี้ใส่เป็นโลงแก้วไว้ค่ะ
นะครับสวยให้เห็น
แล้วก็ รูปปั้นขี้ผึ้งนี่ก็คือองค์ท่าน
ครับ ครับนี่คือทรายจริงเนาะ
ค่ะ
ครับผม คือคนมาตรงนี้คือหนึ่งได้ความรู้สึกเนาะ
ค่ะ
ความรู้สึกที่เราอุ่นใจแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าไม้สัก ว่าแต่ว่าเส้นนี้ก็คงเยอะนะสมัยก่อนใช่ไหมอาจารย์
เยอะค่ะเพราะว่าตรงนี้เรียกว่าทั้งคลองทั้งแม่น้ำเลยนะจะเกี่ยวกับพวกวัตถุมงคลพวกการบูชา
ครับ ครับ
มีหมู่บ้านที่เขาปลูกพวกสมุนไพร
อืมครับผม
ไว้รักษา
ยามศึกสงครามใช่ไหมคืออย่างที่เมื่อกี้ก่อนขึ้นเรือมาถามอาจารย์ว่าทำไมตรง
ทหารใช่ใช่ อือฮึ
ต้องเป็นแม่น้ำแม่กลองเข้าใจแล้วว่า
ค่ะ
นี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่เราเรียกดินแดนคืนกลับมาจากพม่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็เป็นจุดแบบว่าพระต้องเยอะแล้วก็เรื่องสร้างขวัญกำลังใจครับผม
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็พว กวัตถุมงคลหรือว่าไสยศาสตร์
ครับ
ของขลังอะไรจะทำที่นี่เป็นเยอะมากเลยค่ะ
อ่าครับผม ครับ ถือว่า
วันธรรมดาก็จะเงียบนิดนึงถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ ไม่ ไป
วัตถุมงคลวัตถุมงคลนี่แม่ไม่มีแบงค์20แบบจะหยอดมันไม่มีหยอดเลย
ไม่มีแล้วมั้ง ฉันให้แกไปแล้วอะ
หมดแล้วไง
เป็นเรือโบราณที่เขาอนุรักษ์ไว้นะ อันนี้ขุดได้นะคะ ขุดได้ที่แม่น้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็มาทำความสะอาดกัน
อาจารย์มีน้ำมาฝากหลวงพี่ให้มาที่นี่เขามีน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกว่าน้ำสมุนไพร
ค่ะ
นี่ที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็อันนี้
ย
เจ้าแม่ประดู่เนี่ยเขาก็มาขอโชคขอลาภกันนะคะ
ครับ ต้นหนึ่ง100 ปีเนาะ
ไปดู ค่ะ
นี่คือกำลังบอกว่าเรือนี่คือเป็นเรือ
เรือใช่ค่ะเรือโบราณ
โบราณของแท้เลยใช่ไหมครับ ที่ใช้
อันนี้ก็เป็นไม้สักทองเหมือนกันแต่เป็นต้นเดียว
ครับ ก็คืออ๋อ
แล้วขุดลงไป เป็นไม้แผ่นเดียวต้นเดียวอ่ะ
ครับผม ครับ
คิดดูว่าใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับครับ
นะคะ แต่รอยที่เห็นนี่คือรอยไม้แตกเพราะว่าเก่าแล้วเขาขุด
ที่คนมาขอหวยตรงนี้ป่ะอาจารย์
ตรงนี้ค่ะที่ศาลนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อครับผม เดี๋ยวนี้ก็คือ
อันนี้ได้ขึ้นมาลำแรกเนี่ยไม่ขึ้น
ครับครับ
นะแต่พอเจอลำที่สองแล้วขึ้นมาพร้อมกันเลย
อ๋อเป็นคู่
ค่ะ
เป็น
นะตรงเนี้ยเขามาขอโชคขอลาภกัน
คือเรามองเห็นแต่ไกลเลยนะผมว่า
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ด้าน
อันนี้คนเขาถูกแล้วเขาก็มาสร้างถวาย <laughs> นะ คราวที่แล้วที่อาจารย์จัดเขาก็ได้กันไปเยอะเหมือนกันนะค่ะ
ครับ อยู่ที่แต่ละคนเนาะแล้วแต่มีโชค
ค่ะแล้วแต่ดวงได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนแล้วก็
ครับ
จิตด้วยนะคะจิตว่า
อ่าครับ
บริสุทธิ์ไหมเป็นกุศลไหม
อืมครับผม
บางคนบอกซื้อมาไม่เคยถูกค่ะเพราะว่าบางทีจิตเราอาจจะ
หรือว่าบางทีอยากได้เยอะ
เอาไปทำอะไรใช่
ขอเยอะไปหน่อย
ต้องใช้หนี้เดิมก่อน
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
พูดจะไม่ทันขาดคำครับที่นี่เขาเรียกน้ำสมุนไพรนะครับ
น้ำ เห็นไหมคะ ฮะ
ของเย็นไงเบียร์ไงพอแม่พูดถึงเบียร์ปุ๊บรู้สึกเลย
สวยดิ
อยากขึ้นมาทันที
ลำแรกขึ้นมาเหมือนจะให้รู้ว่ามีอีกลำหนึ่งอ่ะ
ทั้ง
ไปมันทันอยู่แล้ว
ก้มต่ำด้วย
ปลาลงเรือ
ค่ะเนี่ยมากับเดี๋ยวต้องต่อรองราคาเนี่ยค่ะ ค่ะแต่นะอัมพวาบ้านพี่แกคนราชบุรี
3,900ได้เหรอ
ไม่ใช่ที่พัก
อ๋อขึ้นไปแล้ว
มันก็อยู่ในนั้นแหละ เรียบร้อยเดี๋ยวนั่นแหละเมื่อวานคุยกับแกไปรอบแล้ว
ลืม
ลืม
เดี๋ยวเราไปวัดนี่ค่ะวัด ไม่เป็นไรหรอกมาเหอะก็จะได้รู้ว่าวัดคนมาเยอะแยะ
นี่ถ้าเช้าเนี่ยอาจารย์เนาะ
ค่ะสวยมาก
เช้านี้ไม่ต้อง
ฉันเป็นเบื้องหลัง
มันเย็นหน่อยนะอาจารย์อากาศหนาวหน่อย